พระธรรมทูตที่กล่าวว่าคุณจะรู้ ธรรมก่อนที่คุณจะรู้บัญญัติได้ยังไง ในเมื่อเราเป็นฆราวาส ไม่เคยเข้าวัดทำบุญด้วยซ้ำ สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่า คนเราตื่นรู้ธรรมโดยสัญชาตญาณไม่ใช่ตื่นรู้ธรรมจากการเรียนรู้บัญญัติ เหมือนเด็กน้อยที่เกิดขึ้นมา เด็กน้อยร้องจ้า เพราะว่าเขาหวาดหวั่นหวาดกลัว โลกภายนอกจากครรภ์ของมารดา เด็กน้อยร้องจ้าเพราะเขาหิว เพราะว่า สายรกสายสะดือนั้นถูกตัดขาดจากมารดาแล้ว อาหารที่ได้จะไม่ใช่จาก สายสะดือจากรกนั้นแล้ว ความหวาดกลัวนั้น จิตของเด็กทารกไม่ สามารถบัญญัติได้ว่านั่นคือความหวาดกลัวในทับศัพท์ของภาษามนุษย์ ความร้องโหยหิวของร่างกายนั้น